Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ค่ะวันนี้ค่ะพระอาจารย์ช่วงนี้รู้สึกว่าใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดอยู่เนี่ยนะคะ หลายคนเครียดนะคะพระอาจารย์แล้วก็หลายคนก็ยังหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของหน้าที่การงานบางคนก็ตกงานก็มีนะคะรวมไปถึงสภาพจิตใจช่วงนี้หลายคนห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะก็อยากจะกราบขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดไม่ว่าจะเป็นเครียดทางกายทางใจนะคะในสถานการณ์สงครามโรคแบบนี้ค่ะเราจะดูแลตัวเองยังไงคะพระอาจารย์
อ๋อ โยมเรียกดีเหมือนกันนะสงครามโรคใช่ไหม
ค่ะ
คือโรคมันมาทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ลองกลับมาดูว่าที่เราเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้เราทุกข์เพราะโรค จริงๆใช่หรือเปล่า
อืม
คือตัวเราเนี่ย เราเป็นโรคหรือยัง เราไม่ได้เป็นโรคโควิด -19 ใช่ไหมตอนนี้ส่วนใหญ่นะถ้าสมมติผู้ที่ป่วยเดี๋ยวพูดอีก
ยังแต่เราเสพข่าว ค่ะ
ทีหนึ่ง สำหรับผู้ที่ยังไม่ป่วยเนี่ยแล้วเราก็ทุกข์เพราะ เรากังวลว่าจะเป็นโรค หรือเรากังวลเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ดี เรากังวลว่า อนาคตเราจะเป็นยังไงแสดงว่าเราต้องมาแยกกันให้ชัดก่อนนะว่าตอนนี้ทุกข์ของเราอ่ะคืออันไหนแน่
อื
เพราะ
ม
ทุกข์แต่ละอันก็อาจจะแก้กันคนละแบบถูกไหมโยม
ค่ะ
เราก็มาหาสาเหตุของมันชัดๆก่อนว่าตอนนี้ที่เราทุกข์เนี่ยเราทุกข์เรื่องอะไรกันแน่ สมมุติเอาทีละเรื่องก่อนนะสมมุติว่าเอาเรื่องโรค โควิด -19 โรคระบาดเนี่ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็กังวลว่าเอ๊ะเราจะป่วยหรือเปล่านะเราจะ ติดโรคหรือเปล่า ถามว่าตอนนี้ที่เราทุกข์จริงๆเนี่ย ทุกข์ที่โรคหรือทุกข์ที่ใจที่กลัวจะเป็นโรค
ต้องถามตัวเองและหาสาเหตุก่อนนะคะค่ะ
แล้วเราลองดูซิว่าถ้าสมมุติว่า ปัญหาคือเรากลัวจะเป็นโรคเนี่ย เวลาแก้เนี่ยแก้ที่ไหน มันแก้คนละจุดกันนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าปัญหาคือการติดโรค แก้ยังไง สาเหตุของการติดโรคเนี่ยมันคือว่าเราไปสัมผัสกับเชื้อไวรัส เราไปใกล้ชิด หรือว่ามี กิจกรรมที่เสี่ยงต่อการที่จะได้รับสัมผัสกับเชื้อ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาที่1คือปัญหาการติดโรค ก็ต้องแก้ด้วยการใส่หน้ากาก Social Distance ไม่ไปในที่ที่จะทำให้เกิดการใกล้ชิดติดเชื้อได้ง่าย นี่ปัญหาที่1 แก้ไปละ
ค่ะ
แต่ปัญหาที่2ที่มันค้างคาอยู่ในใจเรา ปัญหาที่2คือกลัว กังวล หวาดหวั่นใจ ว่าเราจะติดโรคโควิด ไอ้ความกลัว กับการเป็น มันคนละปัญหากันนะ
ค่ะเป็นก็ต้องรักษาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ แล้วกลัวเนี่ยจะรักษายังไง ก็ต้องกลับมาถามว่า อ้าว แล้วการกลัวของเรามันมีสาเหตุมาจากอะไรล่ะ สาเหตุที่เรากลัวเนี่ย มันมาจากใจเรานะ โยมเคยไหมว่า คนสองคนเจอจิ้งจกตัวเดียวกันเนี่ย คนสองคนกลัวไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
ปัญหาการมีจิ้งจกอยู่ในบ้านปัญหาหนึ่ง ปัญหาว่าฉันกลัวจิ้งจกที่อยู่ในบ้านน่ะอีกปัญหาหนึ่ง ถ้าเราจะแก้ปัญหาจิ้งจกอยู่ในบ้าน ก็ต้องหาทางป้องกันติดมุ้งลวดว่ากันไป แต่ปัญหากลัวจิ้งจกเนี่ย มันต้องแก้ที่ใจเราด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการแก้ปัญหากลัวจิ้งจกเนี่ย
อืม
ถ้าสมมตินะว่าจิ้งจกมันไม่ดี มันทำให้บ้านสกปรกสมมติ เวลาเราจะแก้ปัญหากลัวจิ้งจก ถามว่าปัญหาจิ้งจกอยู่ในบ้านแก้ด้วยไหม คือปัญหาจิ้งจกอยู่ในบ้านก็แก้ ส่วนปัญหากลัวจิ้งจกในใจก็แก้ด้วย ถ้าเราแก้แต่ปัญหาจิ้งจกอยู่ในบ้าน แต่ไม่แก้ปัญหากลัว ถามว่าในระหว่างที่เรากำลังแก้ปัญหาจิ้งจกเนี่ย ใจเราเป็นยังไง
กลัวอีก
ใจเราหวาดหวั่นหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าไอ้ที่เราแก้หรือป้องกันติดมุ้งลวดไปแล้วเนี่ยจิ้งจกมันจะไม่เข้าบ้านเรา 100% หรือเปล่า มันก็ไม่แน่จริงไหมโยม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราแก้ปัญหาที่2ได้คือลดความกลัวในใจเราได้ แล้วเราก็ไปจัดการไอ้ปัญหาแรกคือปัญหาป้องกันจิ้งจกไม่ให้เข้าบ้านเนี่ย จิ้งจกมันจะมีหรือไม่มี ใจเราก็กลัวน้อยลงแล้ว ใจเราก็สบายขึ้นแล้ว แล้วเราก็เอาใจที่สบายเนี่ยแหละ ไปทำการติดมุ้งลวด ไปทำการป้องกันจิ้งจก เราก็จะทำได้อย่างเต็มศักยภาพมากขึ้น จิ้งจกฉันใด โควิดก็ฉันนั้นแหละโยม ไอ้การแก้ปัญหาที่เราจะทำยังไงให้ไม่ติดโควิดนั่นน่ะ ก็เหมือนกับการป้องกันจิ้งจกเข้าบ้าน แต่ไอ้การที่จะรักษาใจให้ไม่ต้องกลัวจิ้งจก ก็คือการที่จะกลับมารักษาใจว่าให้เรายอมรับ ความเจ็บป่วย ยอมรับ การที่เราจะมีความไม่สบายเกิดขึ้นได้ เป็นเรื่องปกติ การยอมรับอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะโควิดด้วยหรอก แต่ไม่ว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรอะไร จะประสบกับเหตุการณ์อะไรอะไรในชีวิต ถ้าเราฝึกซ้อมและคิด ยอมรับความจริงไว้บ้าง อย่าไปเผลอหลอกตัวเอง ว่าคนอย่างฉันเนี่ยแข็งแรงจะต้องไม่ป่วย คนอย่างฉันเนี่ยร่ำรวยจะต้องไม่ทุกข์ยากลำบากยากจน ถ้าเราไปเผลอหลอกตัวเองไว้อย่างนี้บ่อยๆ ก็เหมือนกับคนหลอกตัวเองว่าฉันจะผมดำตลอดไม่มีวันงอก วันไหนมันงอกขึ้นมาก็ทุกข์เยอะจริงไหมโยม แต่ถ้าเรายอมรับเตรียมใจไว้บ้าง มันจะงอกสักวันเราก็บอกตัวเองได้ว่านั่นไงล่ะ ฉันกะแล้วมันต้องงอกสักวันหนึ่ง แต่ย้ำอีกทีนะโยมนะ ปิดท้ายว่าเมื่อเราเตรียมใจยอมรับรักษาใจอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ป้องกันโควิดนะ เรายังต้องป้องกัน แล้วก็ไม่ได้ป้องกันเฉพาะโควิดด้วย เราป้องกันไม่ให้เราป่วยเป็นมะเร็งจะต้องกินอาหารแบบไหน เราป้องกันไม่ให้เราร่างกายเสื่อมโทรมจะต้องออกกำลังกายอย่างไร เราป้องกันในเรื่องของโรคทางเดินหายใจโดยไม่สูบบุหรี่ เราป้องกันโควิดโดยไม่การไปในที่ที่จะสัมผัสกับเชื้อ เราทำให้ดีที่สุดในทุกๆด้าน นั่นคือปัจจัยภายนอกที่เราพยายามจัดสรรทำให้ดีที่สุด แต่ปัจจัยภายในของเราคือใจก็รักษาด้วยเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.